สบายดี พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้มาเจอกับสองซิดมือกีตาร์คือเก่าเนาะ นี่มาเล่นบุญ มาเสพดนตรีอยู่ที่ บุญพระธาตุอิงหังเนาะเป็นคืนสุดท้ายมื้อนี้ ว่าสิถ่ายคืนที่สองก็เบิ่งเนาะแต่ว่าโทรศัพท์มีปัญหาหนึ่งเครื่องความจำเครื่องเต็มนะจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปแบบว่า บ่ได้ลงคลิปดุปานใดก็ มีเวียกมีงานแหน่ ได้ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ นี่ก็เป็น คืนที่สาม อยู่ที่บุญนมัสการพระธาตุอิงหัง โดยสิมีวงดนตรีคือวงดนตรีหนุ่มผู้ไทยแล้วก็ หนุ่มราชวงศ์เนาะ ส่วนหนุ่มราชวงศ์จะอยู่ทางพู้นเนาะ เสียงตัวดังๆก็แม่นแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เสพ มีคนหลาย หลายเติบเนาะเกือบว่าล้นวง ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิหลายส่ำใด เมื่อวานนี้ก็ ทีมงานโรงพักมีเข้าก็เกือบว่ามาครบหมดซุคนเนาะทางอาจารย์มือกลองซิดดัมเมอร์ก็มา เมื่อคืนนี้ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าคือว่าโทรศัพท์มีปัญหานิดนึงบ่ได้ ถ่ายลงปานใด ก็เลยบ่ได้เอาลงเนาะช่องบ่ได้ลงช่อง ถ้าเบิ่งมื้อนี้ อาจารย์ซิดดัมเมอร์ก็มาคือเก่าเนาะแล้วก็จิมมี่สิทธิพล นักร้องอีกหลายคนเนาะ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วเนาะหากินข้าวกินน้ำก่อน จั่งมีแรงเล่นบุญ มีแรงทำงานเนาะ คือข้าวแจ็กกี้ได้กินก็แล้วตอนนี้เดี๋ยวไปหากินข้าวนำเขาก่อน
อ๋อ เลิกคบ เลิกคบ
เดี๋ยวอันนี้มือเบสมือกีตาร์นักร้อง
ไปไปเอาเพลงไป
สาวกรุง
เอาเพลงไป เอาเพลงไป
มามากินข้าวกินข้าวพี่น้อง
นี่เบน
ฮะ ผมแม่นนกตื่นก่อนเหยื่องแล้ว
ไปกินเหล้ากับเมื่อเฮา
เอาแล้วเจ๊งบมาแม่นบ่
กูสิเอามาบอกครับ
บ่ ฮะ
ฮะ
ตัวได้เจ๊เอามานะ
เอ๊ะ เอาหน่ะมาผมบ่มากก็ได้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ขอแน่โทรศัพท์นะขอแน่ ขอแน่ ขอแน่
อะไรไหม เออบ่ให้ก็บ่ให้บ่ให้บ่ให้ บ่ให้แล้วก็บ่ให้บ่ต้องให้
แซ่บบ่ แซ่บบ่
คนกินนี่แซ่บกว่า
รำคาญเสียง
เออ
เจ้ากินยัง
มีแต่เสียงไห้เบิดมือ
ค่ะ
ชื่อชู้ข่อยกินในกว่า
มาไหมแม่เปิดให้มา
อ้า
ไฮไลท์คลิปไปตอนกินข้าว
ว่าเจ้าผู้งามขนาดเนาะ
อ้า
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะ ซื้อน้ำมะพร้าวก กิน ซื้อคู่มื้อแซ่บ บ่มีเวียกหาถ่ายรูป
ลูกหลานเน้นหลอด ผู้สอนเขาหา
สุดสุดใหม่สุดใหม่เจ๊ซื้อให้ กำลังเช็กเครื่องเช็กของติดตั้งกีตาร์ก็ได้พี่น้อง
Check. Hello. Check, check, check.
ทุกครั้งเนาะก่อนที่ได้เล่นก็ต้องมีการเช็กซาวด์ก่อน กลองนี่สิยากกว่าหมู่เนาะ เพราะว่า หัวหน้าเพิ่นต้องปรับให้ทุกหน่วย มีหลายอันในกลอง อ่าเอฟเฟกต์ที่ข้อยเล่นก็คือเป็น Boss ที่หนึ่งร้อยเนาะแล้วก็สิต่อพ่วงใส่กับ แคปสิบ สำหรับคนที่บ่มีตู้แอมป์ มันจะช่วยให้เสียงมีเนื้อหนานุ่ม หลายยิ่งขึ้นเนาะ
จนแนวหน้า มืดหัวมัวตาแต่สองมือกำปืนยืนจ้อง เตรียมพร้อมหน้าที่พิทักษ์ เพื่อปกปัก ภาษาพี่น้อง เพื่อคนเราทั้งพ้องเป็นเจ้าของดินแดนอาณา แนวหน้าตรงหา ถ้าเว้าหอ เป็นเสียงน้องน้องแผดดังก้องทั่วท้องนภา หมู่นกสกุณาจาเว้า ศัตรูเขา ยำยีเข็นขา สร้างกรรมทำโทษประสา ภาพเต็มตาแค้นฝังหัวใจ ส่งเสียงเพลง ลายพวกอายขออวยพรใส่ทั้งหัวใจ น้องนางแนวหลัง แม้นหากกินโหดกัน หน้าที่นั้นแนบใจฝากฝั ไกลกลางแต่ใจตรงกัน เพราะอุดมการณ์อันเดียวกัน แล้วหน้าเดือนดาวแจ้ เป็นแสง มีบ่มนตาเขาลกขาจึงว่าเป็นยาถามใด หูอยู่ว่าเขาบ่ได้จริงใจก็ตั้งหน้าตั้งตา ไป ทุกคืนคือใจเอาทุกคราจึงว่าเป็นยาม มาสัวตา คุยน้อยมาขึ้นเอาตั้งในความหวังเมื่อ คิดหอดเด้คิดหอดนาของน้องเคยกินน้องอยู่นาทงน้องกลางดง จากหลายปีคิดหอดเด้คิดหอดบางทงคิดหอดน้ำและนาของน้องที่เคยงาม น้องเอ่ยคำสัญญา ไว้ อายจากใจสิบอกไปไว้ จางหน้าของน้องบ่อนเคยสั่งสัมพันธ์มองเคยผมสาวไผ่ สาวไผ่ สนใจไอ้บ่ สนใจอายุ เอาสีไทยเฮียตัว ยาวไปพี่น้องยาวไป ยินดีต้อนรับทุกคนจะถึงไปแล้วกันนะ เดือนสิบวันไหลนอกเดือนสิบเอ็ดตั้งคำไฟลงคำคืนไม่ได้กระทงคำคืนไม่ได้กระทงกำใจคงไม่ได้เกลือไปคนคืนซื่นใจจะออกมาสาเฮฮาสำลา กำลงแข่งกันสีพายกำลงยิงสังสีพายคนนาเส้นเสลเลียนให้กันนาเส้นเสลเลียนให้กันนากำลงนวาแข่งขันดอกเพลงเอายาวยาวไปสู่จนท้ายของใจสีแดงสีพายก็มองอยากแข่งเล่นเจ้าแข่งเราถึงหลักใจเล่นเจ้าแข่งเราถึงหลักใจเฮ้เฮ้พาสนุกสนานออกภาษาเวนีเอาหน้าเวนีก็พา เอาคาราปีนี้ก็หาแข่งคาราสีพายก็เก่งแข่งคาราสีพายก็เก่งออกคาราข้ามมันก็เก่งสู่คนไทยสีไทยเฮา เอาเจียกันหน่อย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 สีไทยยินดีปีนี้ต้องเชียร์ เอาเจียกันหน่อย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 สีไทยยินดีปีนี้ต้องเชียร์ ปุจับปุจับปุจับปุปุจับปุจับปุจับปุปุจับปุจับปุจับปุปุจับปุจับปุจับ ฝากพี่น้องเจ้าเอามาดิ ฝากเนื้อฝากตัวในทีมงานลูกเรือสมุทรสุขคนกันแล้วกันเด้อ วัดคงสร้าง โยมคนช่วยเป็นลำเพื่อสัวหลวงปู่ชัวอัญเชิญแม่ยา ลงลำนาวา สบายดีเลยกันเด้อทีมงานเสียงสวรรค์เด้อ ทีมงานทางเฮียเป่าคนรอ โอ้ โอ้ปีนี้เป็นงานอินเตอร์เอานัมเบอร์หนึ่งล้านมาโชว์ปีนฝาลังฮ่องกงอินโด สิงคโปร์เจแปนแดนลาว พายจำพายพายจนน้ำแตกจนหัวเรือแหวกไปโลดสุดแรง เล่งเรือลาว
คือหัก สู้ซอยกันบ่เคยย่านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามสักคำน้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหนูอยู่เพียงผู้ใดน้องมาเปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทางบ่มีกะสาบ่มังกะหาขอแค่มีอายอยู่นะ เมื่ออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอีหยัง ตำมักหุงต้มมาม่าหนึ่งปลาลวกผัก
ที่ฉันไม่มีอะไร เศรษฐกิจไม่ดีบางทีมันอยู่ลำบากข้าวยากปากแพงเงินทองไม่พอใช้จนมองกันที่ภายนอกถึง มองกันที่ภายในบ่มองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงที่เธอเท่านั้นถูกกันที่ความรักทำให้หัวใจฉันตีโป จะมีเสียงห้องจังหน่อย เอาเฮ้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  เยอะเลยเด้อผู้สาวผู้บ่าวเด้อ
ก็คงจะไม่เจอแล้ว ที่ไม่ได้เลยที่ก็ไม่ได้เรียนเป็นใครก็ไม่ได้มีเป็นใครเราไม่ได้ใจ ความรักก็มีเท่าไรจึงไม่เคยมีวันมาเท่ากับชีวิต เราก็ไม่อาจเสียใจที่ก้าวเอาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเรายังที่ความเงินทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
เมื่อมาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
ไม่ดีบางทีมันก็ลำบากข้าวลำบากแค่เงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในแต่มองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ไปไปไป ที่แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่
ลงมา อย่าเฝ้าเพลฝนอย่าเฝ้าเพ เทลงมาฝนเทลงมา หยุดมาตอนนี้ว่าได้ได้ เออเช่นไรก็คือสิบ่มาดอกมืออื่นจังมา สบายดีทั้งเจ๊เงินกันละกันเด้อโอ้เจ๊หมวยกันมา ตกลงมาฝนตกลงมา ฝนบ่มาเขาหน้าตายแห้ง ฝนบ่มาเขาหน้าตายแห้งอีสานแรงเสียอยู่จังใด อีสานแรงเสียอยู่จังใด น้ำตาไหลแทนคนลุกแล น้ำตาไหลแทนคนลุกแล ขอน้ำแม่แอวป่าขอโป ขอน้ำแอวป่าขอโป ซอยลูกตัวคนบ้านโมคอย ซอยลูกตัวคนบ้านโมคอย วัดผู้ช่วยอยากพอไม่กิน วัดผู้ช่วยอยากพอมีกิน บ่ได้ยินละก้อยคนมาซอย
คือฝนอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาลีนวงไอห่วงสาวเมืองลำปางไอห่วงสาวเมืองลำปาง แน่พี่ชายสาวน้ำเปล่าที่จำได้แต่กี่เคยบ่อยสงขาตัวเอาป้องความไอเบาเลยเจ้าบ่สนเบิดเธอเลยยกเงินไปเดียวซาไปเดียวหาชายบ่มาหาน้องขันเธอขัดของแนวใดขันเธอขัดของแนวใดหรือคือใจไอายบ่เสลยคนเมื่อลือเมื่อเมืองเลยมาบอกไม่เคยใช้กันเสลยหักเดียวนั้นบอกคืออายแต่จะสายพายเราเคยเคยจะเช้ายันบ่ายเชียร์สู่หัวถือว่าบุญสองเอาบ่มีถือว่าบุญสองเอาบ่มี
โยพี่น้องโยมาดิ แอวงามๆเข้ามาดิเจ้าเสสาวหางเครื่องไข่
สิกอหักนางไปจนแก่ปวดน้ำใจไว้แน่ให้เจ้าแลเด้อคำยามหนาวไอ้กะสิกอดยามนอนไอ้กะสิหอม เยอะ ขอเสียงคนโสดดังๆเลยเด้อ
เสน่ห์แตกเสน่ห์แตก <laughs> เปลี่ยนเสน่ห์ใหม่
ผู้สาวทั้งเมืองจำพรบอกกินเอาขอเสียง พอแต่ได้ยามใจสุดอะไรเพียงเจ้า ก็ลงมัวเมากำกะนิ่งแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องอยากทน้องสิกอดนางเจ้าผู้แก้มไฟลาย เจ้าผู้งามไว้ปันแต่ไอ้ขอแน่ได้จักว่าสายจิตใจจะเปปังหากมานางคนไทยสิเป็นไปได้บ่คันไอ้สิขอเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่ยามนอนไอ้กะสิหอม
กิ่งหั่งเนาะ พ่อกันไหม เพิ่นว่าสถานีต่อไปเป็นอยู่เมืองพลันไซอยู่บ้านแกงพาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อันอยู่อยู่ดงเห็นอยู่ดงเห็นวันที่สิบสาม
แล้วก็อยู่ทั้ง ดงเห็นเมืองอัศพังทองเด้อพี่น้องพ่อกันวันที่สิบสาม มืออื่นมือฮื้อมือตึงมือตอกนี่ละ สิบสามเดือนสิบสองหลังจาก ออกจากดงเห็นกลับไปพ่อกันอยู่ทั้งบ้านแกงพามตื่นเนาะสำหรับมือนี้คำที่นี่ทีมงานบริตีนมไทยขอกล่าวคำว่าสบายดี
มามามา ตอนนี้เลิกเซฟแล้ว ปั่นเงินติป พากันนับว่าซั่น
ให้งามๆเด้อ บ่ไรบ่ไร บ่ไร
ตอนนี้ก็เลิกแล้วก็พากันลงมากินข้าวเนาะ
ลูกลูกสิ้นอันนี้
อาหารอยู่ตอน ปากทางเข้าวงหนุ่มผู้ไทย
ลูกสิ้น
บ่ แต่แต่สิ
สี่แยก
ลูกชิ้น
<laughs> โอ้แจ็คกี้กินเบียร์
โอ้กระจายเบิร์ดชำได พอแล้ว
หมดคนอยู่แล้ว เพราะว่าเลิกแล้วตอนนี้ เพิ่นก็ได้ปิดไฟบัดนี้ เตรียมเก็บเครื่องเก็บของเมือบ้าน แล้วก็ไปงานต่อเลย เบียร์นี่ถือว่าเบิดหลายเติบเนาะ เอามาสองเทื่อเบิด ตกประมาณพันลังพู้นแหละ ประมาณนั้นกะ อ่า คันเป็นแก๊สก็ห้าร้อยแก๊สเนาะ ขายเบียร์แก๊สบ่แม่นขายเป็นลัง นี่เป็นอุปกรณ์ของข้อยเองเนาะ อุปกรณ์ทั้งเบิดเลย หนักหาหนักอันนี้ ตอนนี้ก็เลิกแล้วเนาะ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อน ส่วนคลิปก็จบเท่านี้แหล้วเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง โดนโดนจั่งลงเทื่อ